เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกันนะคะ เป็นตารางการโอนเงินในรอบถัดไปหรือรอบต่อไปนะคะ ธกสทยอยโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกันในวันศุกร์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า รายนะคะ แล้วก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ แอดจะมาสรุปรายละเอียดการโอนของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยแยกเป็นสองเดือนแล้วรวมยอดเป็นโอนจ่ายให้หนึ่งยอดนะคะ รายละเอียดของแต่ละเดือนตัวเลขจะเป็นตัวเลขเดียวกันเนื่องจากรวมมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของตารางรายละเอียดการโอนแต่ละไร่ว่าได้กันคนละเท่าไหร่ ระหว่างเจ้าของสวนและคนกรีดเองนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook สภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยนะคะ ที่แอดแปะให้ดูมันจะตัวเล็กมองไม่เห็นนะ ต้องเข้าไปดูที่เพจ Facebook สภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย ไปกดถูกใจกดติดตามเอาไว้จะได้รับรู้ข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ไปเริ่มกันที่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เจ้าของสวนกรีดเอง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสาม ราย เจ้าของสวนกรีดอย่างเดียวนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสอง ราย กรีดอย่างเดียว หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย รวมนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ราย ของเดือนพฤศจิกายนก็จะเป็นตัวเลขเดียวกัน เจ้าของสวนกรีดเอง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสาม ราย เจ้าของสวนอย่างเดียวนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสอง ราย กรีดอย่างเดียวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย และรวมทั้งหมดนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า รายนะคะ โดยตารางที่แอดแปะให้ดูจะเป็นยอดบวกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองเดือนคือตุลาคมและพฤศจิกายน คำนวณให้ทั้งสองเดือนไม่ต้องไปคูณให้เสียเวลานะคะ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook สภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยนะคะ อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางและอย่าลืมนะคะว่าอยู่จังหวัดเดียวกันอยู่อำเภอเดียวกันแต่อาจจะได้ไม่พร้อมกันเนื่องจากธกสใช้คำว่าทยอยโอนและถ้าจะถามว่าจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อำเภอนั้นอำเภอนี้จะโอนวันไหนตรวจสอบสถานะแล้วได้รับสิทธิ์แต่ทำไมยังไม่โอนเงินต้องรอนะคะแอดก็ขอให้ทุกคนได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีโดยเร็ววันนะคะ